ตั้งกล้องเก็บบ่ได้พี่น้องจ้าเบิ้งโอ้ย <laughs> นี่เดี๋ยวค่อยไปแคปรูปเอาเนาะ <laughs> ฟินค่ะพี่น้องจ้ามามามาเก็บกันเลยบัดนี้ มาดามกะหมานคือ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ มาดามพาพ่อแม่พี่น้องมาค่ายเก็บมาในลูกใหม่ พี่น้องย่านเฮ็ดตกใจแลนหนีอยู่ ติดขนตา <laughs> สามีซื้อให้ก็เลยต้องใส่พ่อแม่พี่น้องแฟนแพทย์แล้วซื้อให้แพทย์ก็เลยต้องเฮ็ดให้เล่าเนี่ยมื้อนี้มาก็เล่าแล้ว Can you say สวัสดีครับสเกต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าพ่อแม่พี่น้องสิพามาลุยๆเก็บเห็ดเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าตื่นนะอย่าตื่นขนตาเด้อ สู้ๆลุยๆเหมือนเดิมจ้าป้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งที่เฮาเก็บ ที่แพทย์จงไว้กับน้องบอลมื้อนั้นเนาะ นี่ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องจ๋าแล้วใหญ่อยู่จ้ะอัน แพทย์มามื้อนี้แพทย์บ่เอาลูกมานำเด้อจ้ะเพราะว่าแพทย์ถือว่าสิมาย่างกับแฟนเด้อจ้ะเด้อมาเดินชิวๆกันสองคนตายายจ้ะเพราะว่าปกติกะ ลูกๆก็มานำดูแล้วจังซี่นะ มื้อนี้เอากระตามาสองใบนะจ๊ะแยกเห็ดหูหนูด้วย <laughs> นี่ห้อยที่แพทย์เก็บไปกับน้องบอลดีว่าไม้อะบอล
อ๋อ
ซุ่มหน่อยแล้วก็ช่วงนี้เห็ดจะโตช้าด้วยจ้ะเด้อเพราะว่าเขามาเจอความเย็นจ้ะความเย็นชะงักแล้วเนาะ แม่ดูท่าบินเหรอวะ
Yeah.
ว่าแทดพวก ทักสเกตนี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า คำแนมมาสเกต อันนี้เอาไว้ก่อนซะเนาะมันหน่อยหลายก็ได้เอล่ะบีเวนดาลิจ้ะ
Det er i morgen, hva'?
Nej, jeg tror faktisk det mere end en uge. Den her, det er mere end en uge eller hvad er det? Voksen kun
Lidt.
lidt, ja.
Det er for koldt måske, hva'?
Ja, for koldt, ja. แพทย์บอกแล้วว่า หนึ่งอาทิตย์ค่อยมาเอา เอ้ย มื้ออื่นค่อยมาเอาก็เลยว่ามันบ่ใหญ่เด้อมื้อเดียว เพราะว่ามันช่วงนี้มันหนาวเนาะ นี่ จงไว้กับพ่อได้มาเล่มอยู่เด้อพี่น้องเนาะ เห็ดสวยๆของเฮา ถ่ายไกลๆเลยพ่อใหญ่เนี่ยน้อยอย่าพกบาฟิล์มแทดโพ So you can see better. งามเนาะ Smuk วะ
Mhm.
Den vil jeg give up i aften, วะ
Mhm.
บอกเราว่าเห็ด อัน กะบับเห็ดนะเด้อ แอนแล้ววะ ว่าพี่น้องจ๋านี่ สวยงามนะจ๊ะ อันนี้เอาไว้ก่อน อีกพี่น้อง จ้ะ ถ้ามันมีคนถือกล่องให้ดีๆจังซี่ก็ไข่ติ แต่ว่าพ่อใหญ่ถามว่าพ่อใหญ่ก็เด็กหน่อย พ่อใหญ่ได้แล้วถือกล่องให้ดีพี่น้องแล้วเฮ็ดดีเห็นไหม อันนี้ก็หน่อยค่ะโผดจงไว้ซะเนาะ เพื่อได้มาเก็บอีกบ่ได้มาเก็บก็ เพื่อผู้อื่นมาเก็บจังซี่นะ
Små, ja.
Ja, små. Bare gemme lidt.
Ja.
พี่น้องจ๋ามาเบิ่ง บาวิสลิดจ้ะนี่ นี่จ้ารุ่นนี้นี่เฮ็ดกระบับแซ่บเด้อนี่เด้อ แฟนแพทแล้วเฮ็ดกระบับเห็ดนี่ ไปเดี๋ยวไปตามล่าหาเห็ดกันต่อเด้อพี่น้องเด้อไป มาเบิ่งเห็ดหูหนูที่แพทจงไว้มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะแล้วก็บ่ใหญ่เท่าที่ควรเด้ แล้วเหี่ยวไปเลยไหม นี่จ้ะ เอ็กเนี่ย <laughs> คุณเด่น
Mm.
แถว
Ikke her.
Ja.
Er det for gammel, nå?
เออ มันบ่ใหญ่มันเหี่ยวไปซื่อๆเนาะ นี่จ้ะแต่ก็ไปแช่น้ำกินได้คือเก่า
Han lille bitte der, ja.
บ่เห็นแท้อลีเอ็กเวอร์แล้วมันแว
Ja.
วะ
Jo, jo, jo.
<laughs> ตะกร้าใส่เห็ดหูหนูนะฮักว่าพี่น้องจ้ะกระตาใส่เห็ดนางรม <laughs> อันนี้ที่ แพทเก็บไปกับพี่จอยมื้อนั้นเด้อจ้ะเด้อดอกน้อยๆเราก็บ่ใหญ่ปานใดดอก จ้ะ ก็พอได้อยู่นะอันเนาะ <laughs> อันไหน แฟนแพทเพิ่นอยากให้เบิ่งเห็ดตัวนี้ พอดีเขาเจ้ามาขี่ม้าพี่น้อง แพทละย้าน ม้ามันเห็นแพทหยุดไหม อยากโซ่ข้างนี้เห็ดนี่ เห็ดเกือกม้า พ่อใหญ่เพิ่นเคาะอยู่ปกปกปก ที่เหลือไว้เที่ยวก่อน ว้า เราก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ นี่ เก็บเลยล่ะ ถือเองถ่ายเองแล้ว เพราะเรื่องหม่องมันหก แพทบ่อยากให้ลาวเข้ามานำจ้ะ บ่อยากให้ลาวมาอันนี้นำ ให้ลาวมาเป็นหมู่ มาย่างเป็นหมู่ก็ดีแล้วเนาะ จ้ะ มันบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ เออ ลาวเป็นสิเน่าไปเลยแหม เห็ดหูหนูก็ได้ ไม่โตเท่าที่ควรเด้อจ้ะเด้อ แต่ก็งามนะ สวยงามอยู่จ้ะ กำลังตะมุตะมิเลยเห็นบ่นี่จ้ะ <laughs> มื้อนั้นเก็บไปกับพี่จอย <laughs> จ่งไว้ หลายอาทิตย์แล้วจ้ะ ก็ใหญ่ได้ส่ำนี้ <laughs> นี่จ้ะ หูหนู พี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ my god โอ้ my god พี่น้อง ฮู้หยังบ่ เต็มขอน เต็มสองฝั่ง ป๊าด โชคดีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแฟนแพทขึ้นมานำบ่ได้เด้อ ขาลาวบ่ดี แพทต้องปีนขึ้นมาคนเดียวจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง แพทบ่น่าเชื่อเลย แล้วก็มาถูกเวลาพร้อม หวังว่าคงจะบ่แก่ กำลังกินน่ะล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อย่าพูดมากทำเพลง มาดูกันเลยจ้า หมานคือเก่า ว้าย อ่ะ นี่ ให้ชมกันก่อนนะจ๊ะ ให้ชมกันก่อน อันนี้นี่แล้วหล่น หล่นแล้วแพทก็สิเอาเด้อ จักอิหยังดอกเคียแล้วตกเนาะ นี่ เอาคือเก่า พี่น้องจ๋า ดู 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 นี่ เนี่ย พี่น้องเป็นลืมๆ อยู่ไหม เนี่ย เห็ดทั้งนั้นเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย เห็ดทั้งนั้นเลย เต็ม เต็มสองฝั่ง พู้นน่ะ ยาวขึ้นไปฮอดพู้น แม่นเบิดเลยจ้ะ เทิงๆ น่ะมีอีกบ่ ต้องแนมเบิ่ง แนมมาแล้วว่าสาบลาบอยู่ไหมพี่น้อง นี่ ปาด พี่น้องจ๋า มาดามฟิน พาพี่น้องฟินอีกคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ฟินฟินหมานหมานเหมือนเดิมเด้อ นี่นี่ เห็นบ่ นี่ ปาดจิโท ให้เคลียร์ออกก่อน นี่ เคลียร์ออกสิถ่ายรูปงามๆ นี่ เป็นไง เป็นตับๆ อยู่บ่ พี่น้อง เป็นตับๆ อยู่เนาะ แล้วแพทสิให้เบิ่งฝั่งนี้เด้อ นี่ แพทแนมขึ้นมา แพทว่า ที่รัก ฉันคิดว่าฉันเห็นเห็ดแล้วล่ะ นี่ พู้นน่ะ แม่นเบิดเลยเด้อพี่น้องจ๋า ปาด ฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยเนาะ โอ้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  ทางนี้เหรอคะ ขอนนี้มีไหม ไม่มี มีแต่ตัวนี้ โอเค นี่จ้ะ ให้ชมกันก่อนเด้อ ให้ถือว่าให้แพทเซาเมื่อยนำเด้อจ้ะเด้อ เพราะแพทปีนเขาขึ้นมาเมื่อยแฮง บ่แม่นเรื่องเล่นๆนะจ๊ะ ภูเขาสูงชันมากจ้ะ เนี่ยพี่น้อง ว้าย แจ็คพอตแตกอีกแล้ว มาดามหมานอีกแล้ว มาดามเอ้ย เจ้าคือสิหมานคักแท้หึ ว้าย มา มา เก็บกันเลยจ้ะทีนี้ มา เก็บฝั่งนี้ก่อนเนาะ โอ้ย พี่น้องจ๋า เดี๋ยวหาหม่องตั้งกล้องเก็บก่อนนะเนาะ ลองมึงเด้อ ได้อยู่จ้ะ ตั้งกล้องได้อยู่ ที่แรกนึกว่าจะตั้งกล้องเก็บบ่ได้พี่น้องจ๋า เบิ่ง โอ้ย <laughs> นี่ เดี๋ยวค่อยไปแคปรูปเอาเนาะ <laughs> ฟินคักพี่น้องจ๋า มา มา มาเก็บกันเลยบัดนี้ มาดามกะหมานคือเก่า อัน และตนผู้มานำ ปีนเขาขึ้นมานำบ่ได้ ลาวก็อยากมาถ่ายให้อยู่ซั่นล่ะ เพิ่นขาบ่ดีอะจ้ะ มาเป็นหมู่ก็ดีแล้ว ถือว่าให้ลาวมาออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้า สวยงามไหมล่ะ ป๊าด มาดามเอ้ย เจ้าคือหมานคักแท้หึ นี่ ข่อยก็หมานอีกแล้ว หมานข้ามปี <laughs> นี่จ้ะ ใส่มันตะหงิดตะหงิดอยู่นะ มันสิบ่มากะจังใดอยู่จ้ะ เลี้ยงดีๆเนาะ กะต่าน้อย ความจริงมีอีกอยู่เด้อกะต่า เห็นบ่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นนำแพทบ่ เห็นอยู่ดอกเนาะ นี่ ตัวใด เกือบแม่นเฒ่าละจ้ะ กำลังกินดอก บ่เฒ่าดอก พี่น้อง สวยบ่ สวยบ่จ้ะ โอ้ย อันแต่งหน้ามามื้อนี้ก็หมานคือเก่าเนาะ <laughs> วันนี้แต่งหน้ามาก็หมานเหมือนเดิม โอ้ย ทางนี้ เดี๋ยวสิจกมาให้เบิ่งเด้อ ลางอันมันเอากล้องเข้าไปบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ แต่งหน้าเพราะว่าแฟนแพทลาวมักซื้อขนตา ลาวเคยซื้อขนแนวแบบว่าให้ขนตายาวมาให้แพท แพงซะเปล่า ถ้าเป็นเงินบ้านเฮาก็ 5-6 พัน สำหรับแพทก็ว่าแพงเนาะพี่น้องเนาะ หลอดน้อยๆหนึ่ง แต่ว่ามันบ่ดีเด้อจ้ะพี่น้อง มันเฮ็ดให้ขุมตาเฮาแหล่จ้ะ แหล่คักเด้อขุมตาแพทนั่น เวลาแพทใส่ แหล่ นี่พี่น้องจ๋า นี่จ้า สวยงามมาก สวยงามแฮงจ้ะ โอ้ย ฟินคักเด้อ นี่เด้อ ดูสิคะพี่น้อง นี่ ติโท บักโม่บักแตงนะ ว่าแต่มันได้ออกป่ามันก็ ช่วงนี้มันต้องฟ้าวหาเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าหยัง เดี๋ยวเห็ดเพิ่นก็สิวายแล้วจ้ะ เห็ดนางรมก็จะเริ่มวายแล้วเด้อจ้ะเด้อ ว้าติโท ฝ่าวผ้าเก็บก่อนเดี๋ยวมัน เพราะว่าธุระหลายจ้ะงานหลาดงานหลวงมื้อนี้ต้องว่าเห็นบ่ล่ะจ้ะ เอาไม้เด้อจ้ะ ว่าเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องบ่เห็นน้ำ แต่เห็นดอกเห็ดน้ำอ่ะจ้ะ เห็นบ่นี่ ต้องไปส่งน้องพ่อยไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ น้องบอลแล้วนอนท่านตื่นอยู่ได้นี่พ่อแม่ออกจากบ้าน แพ็กกาแฟนออกจากบ้าน ลูกท่านตื่นอยู่ <laughs> หมัน สุดยอดอีหลีเลย ทางนี้ อันทางนี้เดี๋ยว ถ่ายให้เบิ่งเลย เนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าจะมาหมาน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง หล่นกระตา หล่นคักๆบัดนี้ แล้วสิไปเอาจังใดล่ะกระตาบัดนี้ไว้ บ่ไกลนึงเด้อ <laughs> สิให้แฟนแพทย์ย่างกลับไปเอาบ่ เลือกตนเราเด้ ยัดยัดเข้าไปนี่ล่ะให้มันหล่นไปเลย ให้แล้วหล่นกระตาหน่อยแพทหน่อยๆเอาไว้ให้เป็นเสือเป็นแนวปีหน้าเด้อ ขันยามใดเห็ดหลายๆกระจงขันยามใดบ่มีเห็ดดอกเล็กดอกน้อย เล่มเอาจนเบิด แพทก็ได้ มันบ่แม่นหยังได้จุดประสงค์กะ อยากให้มีเห็ด เก็บให้พี่น้องได้เบิ่งอ่ะจ้ะ เนาะ ถ้ายามใดเห็ดหน่อยก็ดอกน้อยๆแน่ก็เล่มเอา เพราะว่ามันได้เข้าป่าแล้วจังซี่นะ พ่อแม่พี่น้องลางคนว่าดอกน้อยๆก็จงไว้เนี่ย หาลางเทื่อมันก็ แล้วแต่ช่วงแต่ยามเนาะพี่น้องเนาะ เห็นน้ำแพทบ่ล่ะ โอ้ เหลืออีกดอกหนึ่งนะแต่ดอกนั้น พอเอาได้อยู่เด้อ เอาได้อยู่ โอ้ยหน่อยๆ เห็นเราใหญ่เด้อ ถ้ามีเวลามาจอบแต่เราสิใหญ่บ่ใหญ่ดอกคือเราสิฟอไปเลยนี่แหมไปเบิ่งฟังหันเด้อบันเด้อ มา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 เก็บกันต่อเลยจ้ะ เก็บเห็ดอันนี้แล้วก็สิพาไปหาเก็บเห็ดหูหนูได้บัดนี้ เห็ดหูหนูนะจ๊ะ นี่พี่น้องจ๋าจะมันงามคักเนาะโอ้ย พูนนะ พูน นี่เขาเอิ่นว่าเห็ดนางรมของแท้ เออ <laughs> เต็มสองขอนไหม นี่งามคัก หล่นกระตาหมานข่อยแล้ว ให้หล่นไปโหลด บ่ย่านพ่อเม็ด <laughs> ล้นไปเลย ล้นล้นไปเลยไม่ต้องกลัวไม่กลัว กลัวไม่มีเห็ดให้เก็บ ฟาดพี่น้องจ๋าเบิ่งเป็นตับๆอยู่เนาะโอ้ย โพดโพเห็ดก็ได้ ถ่ายรูปไปหลายๆ นี่ แฟนแพทแล้วก็สิเว้าแล้วสิว่าเด้ เว้าแล้วสิว่า <laughs> แพทว่าที่รักฉันคิดว่าฉันเห็นเห็ด เธอรออยู่นี่เด้อ เออเออว่าซั่น อย่าได้เธอ เธอก็ขึ้นมาในฉันบ่ได้อยู่แล้ว เธอบ่มีสิทธิ์เลือก เธอมีสิทธิ์ที่จะรอ <laughs> อัน กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องอัน ที่ แต่ว่าแพทยอมรับอีหลีเรื่องนี้แพทก็ แต่แพทเป็นคนคิดมากเด้อพี่น้อง แพทก็สิคิดอยู่หั่นล่ะ แต่ว่ามัน เข้าใจอยู่พ่อแม่พี่น้องลางคนอาจจะบ่มักคนเว้ามาก แต่ว่าคันสิให้แพทพอเก็บเห็ด สิให้แพทเก็บไปซื่อๆบ่บรรยายมันก็ เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้อง แพทต้องบรรยายเด้ มันต้องคุยเนาะ แต่แพทขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งแล้วก็กราบขอโทษหลายๆที่แพทอาจจะเว้ามากไปนิดนึง ขอโทษมา ณ ที่นี้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่า <laughs> แพทก็อดเว้าบ่ได้คือเก่าจ้ะ อย่ารำคาญ อย่าเซาเบิ่งเด้อ <laughs> อดเบิ่งเด้อ เพิ่นที่บอกเนี่ยบ่ได้หยังเด้อ สิให้อด <laughs> สิให้อดเบิ่งจ้ะ อดสมอดสาเบิ่งเอาเด้อ รำคาญก็อดเอาเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่บ่ค่อยมักคนเว้ามาก มันติดเป็นนิสัยแล้วเด้อพี่น้องจ้ะ พอได้เข้าป่าปุ๊บ พอแต่ได้เก็บเห็ดปุ๊บนี่เอาแล้ว คำเว้าจักมาแต่ทางใด ลายมาเบิดเลยจ้ะ เว้ามาแล้ว ลายไปแล้ว โอ้ย เต็มกะต่าพอดีนะจ๊ะ สิได้เอากะต่าไปเก็บ หาต่อ <laughs> เห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่ หอมหอม โอ้ย เดี๋ยวสิจัดระเบียบใหม่ เดี๋ยวเก็บค้างไว้ก่อนเนาะ จัด อันนั้นแล้วหน่อยโพดเอาไว้หั่นล่ะ จ้ะ ปาดติโท บักโม่บักแตง ความงามของลาวนั่นนะ บ่ให้แพทพากได้จังใด เห็นบ่พี่น้อง ลาวก็งามคักงามแหน่โลดเนาะ งามเอาเหลือเอาหลาย ตั้งไว้นี่ หันมาช้ากว่านี้นี่เฒ่าเด้นี่ แต่รุ่นนี้กำลังกินจ้ะนี่ ไม่เฒ่า กำลังกิน รุ่นนี้กำลังแซ่บ นี่ สิได้เฮ็ดแหนม เฮ็ดแหนมแหน่ ที่เก็บไปเที่ยวก่อนหลายๆนะพ่อแม่พี่น้องว่า อันเฮ็ดแหนมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้กินบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะ แพทเอาแบ่งให้อันแม่อันพี่สาว เอิ้นพี่ก็ได้ เอิ้นแม่ก็ได้เนาะ เนี่ยเพิ่นก็รุ่นแม่แพทแล้วเนาะ เอิ้นพี่แน่ เอิ้นแม่แน่ แพทแบ่งไปให้เพิ่นกินจ้ะ แล้วก็ลวกแช่แข็งไว้ให้น้องสาวนำ โอเค เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ใช่ละหล่นไปทางใดล่ะเห็ดข่อย หล่นมานี่อะ นี่ จัดระเบียบ เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องจัดระเบียบเห็ดก่อนเด้อ อันส่งแล้วสิเน่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาจัดระเบียบเห็ด <laughs> มาดามหมานแฮงจ้ะ หมานมาก หมานคักหมานแน่ จัดระเบียบเห็ด ยัดเข้าไป กะตาน้อยนี่หมานจริงๆเลย ยอมรับเลย เอากะตาอื่นมาก็สิหมานคือกันล่ะ แต่ว่าแพทมักหิ้วกะตานี่จะเป็นหยังล่ะ มักคัก มันพอดีพอเหมาะพอเจาะไหมพี่น้องจ๋า นี่ จัดระเบียบ เห็นนำอยู่บ่ล่ะ เห็นอยู่ดอกเนาะ ก็คือบ่หยับมานี่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำ มาดามก็ได้ <laughs> พี่น้อง พี่น้องห้ามว่าแพทนะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่ากะตาเอาหน่วยใหญ่ๆมาแน่ <laughs> ว่าโลด แพทก็ถือมาอีกคือเก่า เพราะว่าพี่น้องเข้าใจความรู้สึกแพทบ่ว่า ลางเทื่อบ่คิดว่ามันจะเจอเห็ดน่ะ พี่น้องจ๋า เข้าใจบ่จ๊ะ <laughs> โอ้ยนะ <laughs> นี่แหละมันค่อยดี ให้มันหล่นกะตาหน่อยนี่แหละ กะตาหมานนี่ กะตาหมานหมานหมานนี่ พี่นิพาว่ากะตาใบเนี้ยหมานมาก หมานจริงๆ พี่นิพาจ๋า โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฟินคักฟินแน่เด้อ เบิ่งเห็ด งามคัก โอ้ย ขอนหนึ่งเนี่ย ขอนหนึ่งสองฝั่งเนี่ย เต็มเลยจ้ะ แบบสุดๆยอดเลย คลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า นี่ไป เดี๋ยวสิพาไปลุยต่อเด้อ นี่ โว้ย <laughs> พี่น้อง เต็มอิงติ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดมีแต่งามๆ กำลังกินเนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง ไป พ่อแม่พี่น้อง อย่าตกใจขนตาเด้อ <laughs> เอาอีกแล้ว เว้าเรื่องขนตาอีกแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีแพทในมื้อนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามจ้ะ นี่หมานมากจ้ะ บอกให้รู้ ไป เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า